อ่ะมาดูกันต่อนะนะเป็นข้อสอบเตรียมอุดมนะเป็นข้อสอบเข้าเตรียมอุดมปี ห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะเป็นข้อสอบที่ดูแล้วโอ้โห ถ้าดูแบบตรงไปตรงมาเนี่ยหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสิบห้าบวกหนึ่งส่วนสามสิบห้าบวกไปเรื่อยๆบวกไปจนถึงหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบอกได้เลยนะข้อนี้ถ้าเด็กๆไม่รู้เทคนิคเนี่ยนะบอกได้เลยอย่าไปฝืนทำเลย ยากมากยากมากนะเด็กๆจะต้องรู้เทคนิคนะเทคนิคแบบนี้ที่ครูกำลังจะสอนเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่เรียกว่า telescopic นะ telescopic ซึ่งครูสอนไว้ในเทคนิคคณิตศาสตร์ที่เด็กๆจะต้องรู้ในเทคนิคที่ห้าเด็กๆลองไปดูนะเทคนิคที่ห้าเดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังแล้วเด็กๆจะรู้เลยโอ้โหถ้ารู้เทคนิคนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยนะง่ายเลยนะง่ายเลย เดี๋ยวครูจะสรุปเทคนิคให้เด็กๆฟังนิดหนึ่งก่อนนะครับนะ อ่ะ เทคนิคของ telescopic กล่าวไว้ว่าถ้าเกิดเรามีหนึ่งส่วน เอ หนึ่ง คูณ เอ สอง บวกด้วยหนึ่งส่วน เอ สอง คูณ เอ สาม บวกด้วยหนึ่งส่วนด้วย เอ สาม คูณ เอ สี่ บวกไปเรื่อยๆนะเนี่ยเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยๆบวกไปจนถึงเทอมสุดท้ายคือหนึ่งส่วน a ของ n ลบหนึ่งคูณด้วย an นะสังเกตตรงเนี้ยมันคือมันมีตั้งแต่ เอ หนึ่ง เป็นถึง an มี n ตัวแต่ว่ามันเป็นข้างล่างเนี่ยจะเป็นส่วนของตัวที่อยู่ติดกันคูณกันคูณกันสลับไปเรื่อยๆนะผลที่ออกมามันจะเป็นอะไรผลที่ออกมามันจะเป็นหนึ่งส่วน d คูณกับหนึ่งส่วน เอ หนึ่ง ลบด้วยหนึ่งส่วน an ซึ่งอะไรซึ่ง d มันคืออะไรเด็กๆนะ d คือนะ d ตัวเนี้ยมันเกิดจากเอา เอ สอง ลบ เอ หนึ่ง หรือไม่ก็คือเอา เอ สาม ลบ เอ สอง อะไรก็ได้มันจะต้องเท่ากันถึงจะเป็น telescopic อย่างนี้ นะแล้วเราก็แทนค่าเลย an คือตัวนี้นะ เอ หนึ่ง คือตัวนี้นะแล้ว d คือสองตัวนี้ลบกันหรือสองตัวนี้ลบกันนะโอเคไหมเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เรามาลุยแล้วนะเราจะต้องมาดูว่าเฮ้ยข้อนี้หน้าตารูปแบบมันเป็นยังไงนะให้เด็กๆสังเกตดูว่าไอ้เลข สามมันคือหนึ่งคูณสามไอ้เลขสิบห้าคือสามคูณห้าไอ้เลขสามสิบห้าคือห้าคูณเจ็ดไอ้เลข ร้อยเก้าสิบห้า มันคืออะไรเด็กๆ มันคือ สิบสามคูณสิบห้า เด็กๆเห็นอะไรไหม เด็กๆเห็นอะไรไหมในที่นี้นะ กลายเป็นว่า หนึ่งส่วนสาม มันก็คือ หนึ่งส่วนสาม หนึ่งคูณสาม หนึ่งส่วนสิบห้า มันคือ หนึ่งส่วนสามคูณห้านะ ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ครูจะมาเอามาเขียนนะ เอามาเขียนจากโจทย์ตรงนี้เราจะปรับรูปนิดนึงให้มันดูเป็น telescopic เป็น หนึ่งส่วนหนึ่งคูณสาม บวกด้วย หนึ่งส่วนด้วยสามคูณห้า บวกด้วย หนึ่งส่วนด้วยห้าคูณเจ็ด บวกไปเรื่อยๆ บวกไปจนถึงตัวสุดท้ายคือ หนึ่งส่วนด้วย สิบสามคูณสิบห้า แล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับรูปแบบนะ รูปแบบที่เป็นตัวนี้ ค่าที่มันออกมาเป็นอะไรเด็กๆนะ ค่าที่มันออกมาครูเขียนไว้ตรงนี้นะ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน ข้อนี้จะสังเกตว่ามี เอ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง มี เอ เอ็น เท่ากับ สิบห้า แล้วก็มี D เท่ากับเท่าไหร่ D ก็คือ สอง อย่างนี้ อุ้ย ลืมไปนะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราแทนค่าเลยครับนะหนึ่งส่วนอะไรนะหนึ่งส่วน d ใช่ไหมสูตรมันคือ หนึ่งส่วน d d คือ สอง ก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณกับ หนึ่งส่วน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง ลบด้วย หนึ่งส่วน เอ เอ็น เอ เอ็น ก็คือ สิบห้า หนึ่งส่วนสิบห้า อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆ ได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณด้วยอะไร คูณด้วย สิบสี่ ส่วนด้วย สิบห้า ว่ายว่ายขึ้นไปนิดนึง อ่าโอเค แล้วเราก็ตัดชั่วชัวตัดชั่วชั่วได้ เจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายคือ เศษ เจ็ด ส่วน สิบห้า ออกมาแบบนี้ จะเด็กๆจะสังเกตดูเลย เฮ้ย มันไม่เห็นยากเลย ถ้าใช้ telescopic แบบนี้ ถ้าใช้เทคนิคอย่างนี้ มันไม่เห็นยากเลย แต่ถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ย โอ้ย มันยาวยาว มันยากยากนะ อ่าครูเลื่อนให้นิดนึงนะ มันจะได้ดูง่ายขึ้น เด็กๆงงไหม เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆยังงงตรงนี้ เด็กๆไปดูเทคนิคที่ห้า เทคนิคคณิตศาสตร์ที่เด็กๆควรจะต้องรู้ในเทคนิคที่ห้าครูอธิบายเอาไว้ในนั้นนะ แล้วครูยกมาเอามาใช้เลย จะสังเกตว่ามันสั้นมากนะ มันสั้นมาก ถ้าเด็กๆไปนั่งทำตรงๆเนี่ยบอกได้เลย โคตรยาก เด็กๆจะไม่รู้เลยว่าโอ้โห ใครจะไม่รู้ว่าโอ้โหต้องมาหาแบบเนี้ยบวกลบเศษส่วนต้องมานั่งหาคอรนงคอรนอใครใครอดทนทำก็ทำไปเถอะนะทำไงก็เสียเวลาเปล่า โอเคไหมแต่ถ้ารู้เทคนิคปุ๊บง่ายเลยนะ ง่ายเลยนะ ย้ำครูย้ำเลย ง่ายเลยนะ โอเคนะครับนะ ข้อนี้ก็ผ่านไปนะ ข้อสอบเตรียมอุดมปี ห้าหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกัน เชิญ